ครับ สำบายดีเสาร์วันพฤหัสที่ยี่สิบเก้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเสาร์บรรยากาศที่ สดใส <laughs> อย่างลงมา ให้อาหารปลาเบิ่งระบบระดับน้ำบ่ฝนตกเมื่อคืนนี่มัน น้ำขึ้นบ่เพิ่มเติมบ่ รู้สึกว่าเพิ่มเติมขึ้นมาอีกศอกนึงนะครับ ถือว่า โอเคอยู่ นะครับทำให้ ต้นผลไม้รากไม้ที่ปลูกไว้ ชุ่มชื่นเจริญเติบโตดีพี่น้อง บรรยากาศที่บ้านสวนวัชรพลโซนทั้งผู้เม่งบ้านอิงดอยก็ ถือว่าเขาท่าอยู่มันนี่ก็ได้ นะครับ บรรยากาศ ท้องฟ้าแจ่มใส ฝนก็ตกแห้งเติบอยู่แต่ว่าห่างบ่โดน <laughs> สภาพอากาศ ปีนี้มันจักว่าเป็นจังได พี่น้อง นะครับ แต่ว่าก็บ่อยากให้ตกดอกเพราะว่าบ้านเขาแม่ไม่เดี๋ยวนี้ให้หลานสูบน้ำออกจากเขาอยู่เขากำลังงอก มันท่วมมีก็จะได้เฮ็ดหน้าสองเที่ยนะ ก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเอา เอาก้าไว้สะสามอยู่สะดำอยู่ พลาดทั้งหนึ่งเอาทั้งหนึ่ง อย่างเลาะเบิ่ง ออกกำลังกายคือเขาเหมือนเดิมไหมล่ะ วิถีชีวิตของผู้เฒ่า สว สูงวัย <coughs> มันนี่ก็ตื่น ตื่นสวยเติบอยู่ตีห้าสี่สิบ นาที <laughs> ตีห้าสิบสิบนาที ย่างให้กำลังใจต้นมะพร้าว นะครับก็สิได้เอาปุ๋ยชีวภาพมาใส่อีกอยู่ นี่กำลังกินปุ๋ยขี้งัวปุ๋ยคอกอยู่ <laughs> ลำต้นก็เขียวดีพอดพี่น้อง หลังจากกรีด เอ่อกรีดยอดออก เราก็ขยายตัว ต้นมะพร้าว แม่บ้านเราก็ มาเสียหญ้าถอนหลักถอนโคนเนี่ยว่ามันเอาเครื่องตัด โคนนี่แหล้ว เอาวัชพืชออกให้เบิดเพราะว่าน้ำรองมะพร้าวนี่สิได้ สิได้หยอดเขาให้ น้ำเพิ่นนี่ละ เพิ่นหยอดเพิ่นว่านมือใดก็สิหยอดน้ำเพิ่นคือกัน เขาเขาสิว่าต้องการน้ำ เพราะว่าให้มันเกิดประโยชน์ ติดไปเลาะเบิ่งเขาไล่บรีอยู่ บ้าแมวก็ได้ไปใช้ก็ไปน้ำ นี่คือวิถีชีวิตที่บ้านสวนวัชรพล ออกกำลังกายสู้ เศร้าสู้แรง พี่น้อง หญ้านี่ก็ ตากแห้งๆ แล้วก็จะเอากบต้นมะพร้าวนี่พี่น้อง เพื่อให้เป็นปุ๋ย ปุ๋ยธรรมชาติฝนตกแห้งเติบไปจนมันน้ำหง เออสิได้บล็อกสิได้บล็อกไว้บ่ให้น้ำไหลผ่านลงเร็วปานนี้ เพราะว่ามะพร้าวเขาต้องการน้ำ นะครับคาดว่าอีกบ่หลายมื้อก็ เราเราทำงานผู้เดียวเด้ผมก็ทำงานอีก อีกแผนกหนึ่ง นะครับทำงานคนละส่วนเราสิกลางห่ม ทำงานในร่ม แล้วก็ค่อยเอาหญ้าออกแบบซอยใจเย็น มื้อนี้ คือสิฮอดกระท่อมอยู่ดอกมื้อนี้ <laughs> เราเฮ็ดเป็นส่วนเราซอยกันล่ะ ซอยกันคนละคนละแบบละอย่าง นะครับร่วมด้วยช่วยกัน บ่แม่นว่าผมเฮ็ดผู้เดียวดิ แม่บ้านเราก็ต้องมาซอย เราก็ เพราะว่าเราเป็นผู้ปลูกด้วยมือของเราดิมะพร้าว เอออีกสามสิบวันก็ครบหนึ่งปีเต็ม ถือว่าโอเคอยู่ถ่วมหัวผมแล้ว แทบจะทุกต้น <laughs> พี่น้อง ร้อยกว่าต้น อีกสามสิบวันถ่วมหัวถ่วมหัวเบิด ถือว่าผ่านอยู่ สำหรับส้น บ้านสวนวัชรพล ทางภูเม็ง สิเป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมอีกแหล่งหนึ่ง จากนั้นเดี๋ยวผมจะลงไปบ้านไร่นะเราเนี่ยนะครับไป เอ่อไปใส่ปุ๋ยต้นอินทผลัม ผมปลูกมาหลายต้นประมาณห้าสิบต้น แล้วก็ครบหนึ่งปีแล้ว ส่วนหนึ่งปลูกก้อนก็ใกล้สิเป็น ใกล้สิออกแก่นออกลูกแล้วนะครับ ดีใจ ภูมิใจ ในผลงานที่ เขาทำด้วยมือปลูกด้วยมือของเขา เป็นกำลังใจทุกคนเด้อ เกษตรกรเขาก็บ่ได้ร่ำได้เรียนมาเนาะ เพียงแต่ว่าคิดมักซื่อ และก็ได้ผลแล้วก็เลยโอเคบูม สารงานต่อก่องานใหม่ไป งานผมกับท่านแล้วเด้ท่านได้ ท่านได้ซักข้างบักแตงกำลังออกดอกกำลังขึ้นเท้าข้าง บักทั่วบักแตงผมก็เลย นะครับ เตรียม ไม้มาแน่แล้ว กำลังออกกำลังขึ้นข้าง <laughs> พอได้อยู่ได้กินพอได้ซื้อเขา เนาะพี่น้องเนาะ ออกกำลังกายไปน้ำหลินเฮียนหน่อยไปน้ำมือสิล่ะ <laughs> ออกกำลังกายไปน้ำเล่นเฮียนน้อยไปน้ำซะครับโอ้ยแมวกันเลยเรียนต่ำคนตื่นตัวเนาะ อืม นี่แหละหญ้านี่มันกินปุ๋ย มันจะเกิดเร็วขนาดนี้ต้องออกให้เบิดครับในรอบรัศมีในบริเวณ เออ ดีใจที่เห็น พืชพันธุ์ ธัญญาหารผลหมากหลากไม้ปลูกไว้มันงาม บ่เป็นมีแม่แงะอยู่ ส่งส่งสัตว์รวกๆขึ้นอยู่ <laughs> เออนั่นนี่พืชผักสวนครัวปลูกไว้ใกล้ๆ มองดูจุ่มมองกินละโหระพากะเพรา ติดตามไปด้วยผักอีตุ หรือว่าแมงลัก <laughs> ก็ย่างเรียบร้อยมา หนึ่งบ้านก็ปลูกกระเจี๊ยบสิบกว่าต้น กระเจี๊ยบเขียว ต้นองุ่นเนี่ยถือว่าโอเคกำลัง กำลังเดยอดขึ้นมาสูงเครื่องหัวอีกแล้ว นะครับต้นองุ่น เออ ก็จะเริ่มเติบโตเรื่อยๆผมจะสังเกตไป พอเราขึ้นท่วมหัว เราก็จะใส่ลักปูน ลักปูนที่เม่น ทำ เอ่อห้าวให้เราไต นะครับ รู้สึกว่าสดชื่นดีอยู่เท่ามือนี้ก็ได้ เอา ผมกับพบพ่อกับพี่กับน้อง บ่ใคร เบาหลายยายห้างดอกเนาะพี่น้องเนาะมัน เป็นจังไดล่ะ มันภารกิจหลายอย่าง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe มีปัญหาอะไรก็ สอบถามกันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ผมก็ประจำอยู่ที่บ้านสวนวัชรพลพี่ละบ่ได้ไป สุงสิง กับพี่กับน้องกับมนุษย์โลกข้างในดอก อาสำหรับสมุนิสำบายดีอยู่ดีไม่แห้ง ทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ